โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดกล่องเตาทำวอฟเฟิลกันนะครับ เตาเป็นแบบแก๊สนะครับ เตาแก๊ส เป็นเตาแก๊ส ปกติผมจะมีเตาไฟฟ้านะ แต่ว่า วันนี้ลองสั่งเตาแก๊สมาทำให้ดูนะ ในคลิปนี้มาเปิดกล่องกันก่อน นี่ ทุกวันนี้เราซื้ออะไรที่แบบ ซื้อมาใช้เราจำเป็นจะต้องถ่ายคลิปเปิดกล่องดู เก็บไว้นะครับ เผื่อมันใช้ไม่ได้เผื่อมีปัญหา เราจะได้เอาไปเคลมได้นะ นี่ ยกออกมา นี่ครับ เป็นแบบนี้ เตาตัวนี้จะได้มา อ่า เฉพาะเตากับ แค่นี้นะครับ ตัวหัววาล์วที่ต่อกับถังแก๊สเราต้องซื้อเพิ่มนะ อันละประมาณ สองร้อยนะครับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ซื้อเฉพาะวาล์วก็ได้นะ อ่า บาง เราจะใช้เป็นหัวแรงดันต่ำนะครับ ไม่ต้องใช้เป็น High Pressure นะ ใช้หัวแรงดันต่ำก็พอนะฮะ เปิดดูข้างในกันนะครับ นี่ หน้าตาข้างในจะเป็นแบบนี้ เปิดออกมาแล้วมันหงายว่ะ อ่า ด้านล่างมันจะมีตัวเหล็กตัวนี้นะครับ เวลาจะใช้ให้ดันไปข้างหลังนะ ตัวนี้ครับ นี่ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้นะ โอ้ย เวลาจะใช้ให้เราดันเหล็กตัวนี้ออกมานะครับ มันจะเป็นป้องกัน ป้องกันมันคว่ำนะ เวลาเราเปิดเนี้ย <laughs> มันก็กันไม่ได้ว่ะ อย่างนี้ ได้ไหม ได้ประมาณหนึ่งนะครับ หรืออาจจะดัดมันลงไปเลย ได้ไหม นี่ ดัดให้มันค้ำไปเลย ดัดให้มันค้ำโต๊ะไปเลยนะ เปิดขึ้น อ่า ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ เนี่ย ตรงเนี้ย ดัด ดัดให้มันค้ำโต๊ะไปเลย เวลาเปิดมันจะไม่หงาย อย่างนี้ แต่อย่าดันแรง อย่าดันแรง ก่อนอื่นนะครับ เตาตัวนี้ซื้อมาแล้ว <coughs> จะต้องเผาก่อนนะเผา เอาฝอยสแตนเลสนะครับ ขัดออกก่อนเนี่ยตามขอบเนี่ยคมๆเนี่ย ขัดออกก่อนนะครับ ขัดออกให้หมดเลยนะ พวกเสี้ยนอลูมิเนียมเนี่ย อ่า มันจะเป็นเศษอลูมิเนียมที่มัน ติดมาจากการ ที่เขาเอาไป milling นะครับ เอาไป machine ผิวเนี่ย แล้วตรงนี้มันจะเป็นเศษเป็นขุยๆอยู่เขาไม่ได้เก็บงานออกนะ เพราะฉะนั้นก่อนใช้เราจะต้องมา เก็บงานก่อนนะครับ ใช้ ใช้กระดาษทรายก็ได้ฮะ กระดาษทราย นี่ กระดาษทรายขัดกระทะเนี่ย เอาไปล้างแล้วก็กระดาษทรายขัดเลย อ่า เวลาทำขนมมันจะได้ไม่มีเศษนะครับ ขัดไปเลย ขัดไปเลยนะ ออกอยู่นะครับ ขัดไปเลยขัดรอบๆเลย ขัดออกทุกซอกทุกมุมนะครับ หรือบ้านไหนเป็นช่าง บ้านไหนเป็นช่างมี บ้านไหนเป็นช่างมีไอ้นี่นะ เนี่ยตะไบถูก็ได้นะครับ ถูก็ได้ ตะไบถูก็ได้นะเนี่ย เนี่ยก็ค่อยๆถูไปนะครับ ก่อนใช้งาน แล้วก็ไปเผา ไปล้างไปเผาเอาน้ำกลิ่นน้ำมันออกให้หมดนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะให้ดูก็จะเป็นวาล์ว วาล์วจะเป็นแบบ บิดแบบนี้นะ วาล์วจะเป็นบิดแบบนี้นะครับ บิดแบบนี้นะ ใช้ง่ายครับ ใช้ง่าย ใช้ง่ายนะครับ นี่ใช้ง่ายนะ มีไส้กรอก ตัวนี้ ทำได้ทีละ สิบชิ้นนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับ เตาทำขนมไส้กรอกแบบแก๊สนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะครับ ด้วยด้วยเตาตัวนี้นะ เพื่อ เราได้ออกไปขายตลาดนัดนะครับ เราก็จะใช้เตาตัวนี้แหละ เป็นเตาใช้แก๊สนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า อาจจะใช้ยากกว่าไฟฟ้านิดนึงนะครับ ต้องลองดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปต่อไปก็คงจะเป็นการทำขนมวาฟเฟิลไส้กรอกด้วยเตาตัวนี้นะครับ แล้วติดตามกันนะฮะ